ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Triumph นะครับ มาดูหน่อยว่ามีอะไรยังไงบ้าง แต่บอกตามตรงว่าเห็นแต่คนนะครับ คนเยอะเหลือเกิน อาทิตย์ก่อนที่ผมอยู่ที่นี่นะครับ แต่คลิปนี้อาจจะ late late ไปกว่าช่วงอาทิตย์ก่อนที่ผมลงคลิปแรกไปแม่ฟังแล้วงงนะครับ เราอยู่กันที่สนามบาเลนเซียนะครับ ทาง Triumph ร่วมกับดอนน่ามีการเปิดตัว Street Triple เจ็ดหกห้า นะ พูด เจ็ดหกห้า ไม่ผิดแล้ว คลิปก่อนเพอพูด หกเจ็ดห้า ไปหลายรอบ พอดีลิ้นมันพันกันนิดหน่อยนะครับ ก็ซึ่งเปิดตัวไปกันในงานมอเตอร์โชว์สนามสุดท้ายเดบาเลนเอ้ยไม่ได้มอเตอร์โชว์ <laughs> ว่าจะไม่ผิดแล้วนะ MotoGP นะครับ ที่สนามบาเลนเซีย ซึ่งณตอนนี้ผมอยู่ที่มิลานนะครับ งาน EICMA ซึ่งก็บูธใหญ่พอสมควรเลยนะครับ อุดมไปด้วยคน แม่เจ้า โอ้โห แต่ผมชอบคันนี้จริงๆเลย คันนี้นี่แบบว่าให้บ่งบอกเลยนะเนี่ยนะ อันนี้เป็นรถที่แข่งจริงๆเลยนะครับ Tiger เก้าร้อย ที่ใช้แข่ง กลัวไม่รู้ว่าเพิ่งแข่งมานะครับ ยังไม่ล้างเลยคิดดูสิ แต่ใช้คำว่าแบบโอ้โห มาแบบ จัดเต็มจริงๆสำหรับ Tiger เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ณตัวรุ่นใหม่ใน Tiger พันสองร้อย ที่ผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อก่อนที่จะมาที่นี่นะครับ ในตัวบ้านเราจะเป็นตัว Rally Explorer กับ Rally Pro นะครับ แต่ในเมืองนอกเนี่ย เขาจะมีตัวล้อแม็กที่เป็น จี ที ด้วย แต่ถ้าบ้านเราในตัว จี ที จะมีแค่ เก้าร้อย อย่างเดียว แต่ส่วนตัวผมว่าในคลาสพิกัดคนที่แบบอยากเล่น พันสองร้อย ก็อาจจะโหยหาอยากเล่นล้อซี่หรือเปล่า แต่คือสำหรับคนที่ไม่สูงมาก ล้อแม็กมันจะเตี้ยลงมานิดนึงนะครับ ด้วยความที่ล้อซี่เนี่ย ในตัว Rally มันจะเป็นล้อยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่พอเป็นล้อแม็กเนี่ย ในตัว Tiger พันสอง อ่ะ ล้อเขาจะเป็นหน้าขอบ สิบเก้า นะครับ แล้วก็หลังเบอร์อะไรวะ หลังน่าจะเป็น สิบเจ็ด นะ คิดว่านะครับ แล้วดูด้วยถ้าผิดต้องขอไปด้วย ถ้าผิดโน้ตแก้ข้างใต้มาได้เลยนะครับ <laughs> ให้ผู้ชมช่วยแก้ไขแล้ว แต่ซึ่งถ้าเป็นล้อซี่เขาจะเป็นล้อยี่สิบเอ็ด หน้า แล้วก็หลังหลังเป็น สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงที่สูงริ้วเลย สูงริ้วเลยนะครับ แต่ก็ได้ความสะใจ แต่ผมชอบความอย่างหนึ่งคือ เครื่องสามสูบบล็อกเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น three plane ที่เป็นเครื่องสามสูบเหมือนเดิมของ Triumph จริง แต่มีการจัดเรียงข้อเหวี่ยงใหม่ ที่จะมีความแบบตุ๊บตับแล้ว performance ดีขึ้น แล้วสิ่งที่บอกได้เลยว่า เครื่องยนต์จะมี response ที่ดีมาก การตอบสนองในโหมดต่างๆ ดีมากนะครับ ทั้ง on road แล้วก็ off road เลย ซึ่งใช้คำว่าจัดเต็มจริงๆนะครับ Tiger บ้านเราจะเป็นตัว Rally Explorer นะครับ ที่เป็นถังน้ำมันใหญ่ แล้วก็ Rally Pro นะครับ ที่จะใหญ่กว่าหน่อยเนี่ยล้อซี่มันจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ แต่ใช้คำว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่ทั้งทางฝุ่นและทางดำใช้คำว่าจัดเต็มจริง แล้วก็ไฮไลท์ที่ผมเคยพูดไว้ เป็นเพลาขับนะครับ แล้วก็โช้คหลังเนี่ยมันจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นเกือบๆจะเป็นคล้ายๆปีกนกจะไม่ค่อยเหมือนรถปกติทั่วไปนะมันก็เลยทำให้ช่วงล่างนี่ใช้คำว่าจัดเต็มมากลองไป test ride ดูผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ feel ดีมากๆทั้งทางดำและทางฝุ่นเลยอิเล็กทรอนิกส์นี่ใช้คำว่าเลิศมากๆอันนี้คือตัวที่เราเพิ่งเปิดตัวกันในงาน MotoGP อาทิตย์ที่แล้วนะครับนั่นคือซีรีส์ของ Tiger เอ้ยไม่ใช่ Tiger <laughs> พูดผิดละ Triumph StreetTriple นะครับ เจ็ดหกห้า ที่เป็นโมเดลใหม่ เครื่องยนต์มีการพัฒนาการปรับแต่งให้ได้ response ที่ดีขึ้นมีอัตราทดเกียร์ที่ชิดขึ้นนะครับทำให้การเขาเรียกว่าดึงขึ้นตึงขึ้นในสมัยก่อนเนี่ยผมว่า Street Triple ในเครื่องบล็อกก่อนก็ตึงพอสมควรแล้วนะแต่ยุคนี้เขาบอกว่าตึงได้อีก ตึงจนชนิดได้ว่าเขาบอกว่าต้องระบบอิเล็กทรอนิกส์ดีจริงๆมันถึงจะเข้ามาคุมรถอยู่ให้ขับง่ายนะครับใช้คำว่าเขาบอกได้เลยว่าแรงขึ้นแต่ขับง่ายขึ้นกว่า gen ก่อนอ่าทำเป็นเล่นไปเพราะว่าอัตราทดเกียร์น่ะพอมันชิดขึ้นมันจะทำให้เขาเรียกว่า torque มันจะมาหนักขึ้นแต่โอเคในต่อเกียร์แต่ละเกียร์มันอาจจะหมดไวไปนิดนึงแต่ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะมี quick shifter นะครับแล้วก็เตะปั๊บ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 เป็นเกียร์หกได้นะวิ่งทะลุสองร้อยกว่าแล้วถ้าไม่โดนล็อกนะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่ามันขึ้นแน่นอนเพราะว่าจากที่ผมขับในไทเอหกหกศูนย์ทั้ง Tiger แล้วก็ Trident เนี่ยอันนั้นขนาด performance ยังไม่ได้ขนาดนี้แต่เป็น step เกียร์ชิดยังขับมันมากแต่พอเป็นเจ็ดหกห้าบอกได้แล้วมันได้อีกมันได้อีกนะครับทั้งซีรีส์แล้วบอกได้เลยว่าในตัว อาร์ เอส Edition เนี่ยไอ้ไม่ใช่ อาร์ เอส เฉยๆมันจะมี moto ทู Edition แล้วก็ อาร์ เอส นะครับตัว อาร์ เอส จะได้เบรกไซมานะครับที่บอกได้เลยว่าผมว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นตัว Street Speed Triple ที่เป็นเครื่องพันสองมาย่อย่อขนาดซีซีลงมาแล้วล่ะใช้คำว่า Triumph ใส่ของได้จัดจ้านจริงๆแล้วก็ถ้าดู spec sheet ผมบอกได้เลยนะครับเทียบ segment ใกล้เคียงกันที่มีเขาเรียกว่ามีศักดิ์ศรีที่ใกล้เคียงกันอย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกมาพวกเนี้ยคือตอนเนี้ย Triumph ใส่มันโกรธใครมานะครับใส่จัดเต็มที่สุดแล้วก็ใส่ของติดรถที่เวอร์ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้จะเป็น Bonneville นะครับ Bobber แล้วก็ Scrambler พันสองนะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เราอาจจะไม่ได้แปลกตาเลยนะครับ แม่อุดมไปด้วยคนโอ้ยผมชอบ Trident สีนี้นะดูหล่อขึ้นหล่อขึ้นแล้วก็อยากจะบอกว่าเมืองไทยเราด้วยความที่รถประกอบอยู่ที่เมืองไทยนะผมคุยได้คุยกับทางผู้บริหาร Triumph ของอังกฤษเลยนะครับเขาบอกว่ารถน่ะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ขายอยู่ในโลกเลยอะประกอบที่ที่เมืองไทยนะครับแม้กระทั่งหลายโมเดลที่ขายที่ยุโรปก็ผลิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับเลยทำให้ความโชคดีของเราคือเรามี Triumph เกือบทุกโมเดลขายอยู่ในตลาดบ้านเราเลยก็ว่าได้ทำให้เอาตรงผมมาในบูธเนี่ยต่างชาติเขาตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าในบางรุ่นเขาไม่ได้มีขายแต่เมืองไทยเดี๋ยววนวนแป๊บนึงเมืองไทยเรามีเกือบทุกรุ่นยกเว้นรุ่นนี้เพราะนี่เป็นรถแข่งนะครับก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของ Triumph ขอกลับมาที่ในตัว Street Triple อีกรอบหนึ่งคลิปนี้เหมือนจะเห็นแต่คนนะครับ <laughs> เสน่ห์ของ Triumph ที่เป็นซีรีส์เจ็ดหกห้าย้ำว่าเจ็ดหกห้านะครับเครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกพื้นฐานเดียวกับ รถแข่ง moto2 นะครับทำให้เนี่ย Triumph เลยมี moto2 Edition ขึ้นมานะครับ คันนี้เป็นแฮนด์จับโช้คแล้วก็มี เจ็ดร้อยหกสิบห้า คันในโลกโอ้ยนี่สีคันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ในงาน MotoGP ผมเห็นอีกคันหนึ่งที่เป็นสีเขียวนะ อันนี้เขาเป็นถังขาวละ จะมี สอง สีสีละ เจ็ดร้อยหกสิบห้า คันนะครับ ซึ่ง ความเจ๋งคือโช้คหน้าหลัง Öhlins fully adjust นะครับ top line Brembo Stylema แล้วก็เครื่องยนต์ เจ็ดหกห้า ที่เป็นเครื่องยนต์แพลตฟอร์มพื้นฐานเดียวกับรถแข่ง moto2 เลย ไม่ใช่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่ผมบอกว่าพอมันเป็น สาม สูบพื้นฐานเดียวกันเสียงเครื่องที่ผมไปฟังใน moto2 มันคือเสียงเครื่องเดียวกันเลยโอเคแต่ในสนามแข่งอาจจะไม่มีไดสตาร์ทจูนหอบจูนรีด performance production จะเน้นการออกแบบชุดเกียร์แล้วก็อัตราเร่งอะไรหลายอย่างให้เหมาะกับใช้งานบนท้องถนนมันเลยอาจจะต่างกันนิดนึงแต่ใช้คำว่าเสียงการวางเข้าเหวี่ยงและแพลตฟอร์มของเครื่องยนต์คือตัวเดียวกันเลยใครที่ขี่ Street Triple เจ็ดหกห้า จะได้มีกลิ่นอายความเป็นรถแข่ง moto2 มากๆทำให้เนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทาง Triumph ร่วมกับ Dorna ที่ผมไปร่วมมาคือเปิดตัว Triumph moto ทู Edition ร่วมกับ line-up ใหม่ของ เจ็ดหกห้า เลยก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น speed พันสอง นะครับ อ่าก็โดยประมาณแล้วกันพามาชมนะเพราะว่า <laughs> คนเยอะเหลือเกิน ในงาน EICMA นี่คือเป็นมหกรรมรวมยานยนต์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใช้คำว่าผมว่าเดินอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมดนะครับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณแม่ปิดด้วยหลังคนก็ยังไงอยู่แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ